สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ตำปูปลาร้าใส่สะตอ นี่เด้สะตอเฮาน่ะ เห็นบ่ สะตอ สิมีถุงละครึ่งกิโลกับถุงละครึ่ง กับกิโลหนึ่งเด้อค่ะ เดี๋ยวจะใส่ นี่ อันนี้คือครึ่งกิโลนี่ หลายๆ จังซี่คือครึ่งกิโล เดี๋ยวจะใส่อันนั้นไว้ให้ ลิงก์ไว้ให้ แล้วก็มีน้ำปลาแดก มีอิหยังคือเก่านี่ล่ะค่ะ ชุดโปรโมชั่นขายดีคือหยังนี่ 400 บาทได้ครบหมดเลย 400 บาทนี่คือปลายทาง แต่ว่าโอนนี่ 390 ค่ะ 390 ได้ขนมจีนสาม ปลาร้าสาม น้ำปูหนึ่ง กระเทียมโทนหนึ่ง คือได้ครบหมดเลย กระเทียมโทน บักสะตอเฮานี่ส่งมาจากใต้เลยเด้อค่ะ แกะวันต่อวัน แกะปุ๊บส่งปั๊บเลย เริ่มแกะ สมมุติว่าส่งมื้อนี้ก็คือ เริ่มแกะ 8 โมงเช้า แล้วก็เริ่มแกะ 8 โมงเช้า แล้วก็เสร็จเที่ยง เที่ยงแล้วก็ส่งบ่ายเลยค่ะ ก็จะมาเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็มาจากใต้ เห็นบ่ เม็ดใหญ่คือสะตอเขา สิใหญ่ หลายคนมาอุดหนุนหลายรอบแล้ว ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คะน้าเม็กซิโก หรือว่าใบผงชูรส เอิ้นจั่งหนึ่งก็คือผักไชยา อันจั่งหนึ่งก็ว่าคือใบบักหุ่ง แซ่บ กินกับป่นเลิศเลิศ มาเด้อจ้า กินข้าวเด้อจ้า บ่ได้กินข้าวดอก กินตำบักหุ่ง เผ็ดๆ แซ่บอยู่ กับกุ้งลวก เข้ากันดีดี ข้าวปุ้น 3 ห่อ 95 บาทค่ะ ห่อละ 35 บาท 3 ห่อ 95 ตำหมากหุ่งใส่น้ำปูนี่ผู้ใดยังบ่เคยกินลองเด้อ ลองเด้อ ลองเลย มันหอม แซ่บ เฮ็ดให้สีงามขึ้น แม่ค้าก็มาใส่หลายหลาย แม่ค้าสิซื้อไปใส่ ซื้อไปใส่ตำหมากหุ่งเพิ่นขายนะคะ แม่ค้าขายดีดีเนาะเจ้าเนาะ สารคามเชียงยืนบ่ เอาไปเทื่อละ 20 บ่พอเดือน หมด คุณพี่คนสวยอะ หอมดอกผักกะแยง ใบผงชูรสนี่แซ่บหลาย หวาน แกงใส่หน่อไม้ ผักกะแยง ผักไชยานี่ก็แกงใส่ได้หน่อไม้นะ ผัดใส่น้ำมันหอยทีหนึ่งคือกันค่ะ ถ้ามี 10 นิ้วก็สิใส่ 10 นิ้วในข้างเดียว <laughs> ไปอ่านพ้อเขาเอิ้นอิหยังเนาะ มะละกอเทศบ่ อิหยัง จำบ่ได้ ใบมะละกอเทศนะ มันคือใบบักหุ่ง แต่ว่าทางบ้านเอิ้นใบผงชูรส หัวมันแซบหลาย โอ้ย ฝากกดติดตามเพจกินแซบแบบนัวๆ แหน่เด้อค่ะ เพจใหม่ค่ะ เพจกินแซบแบบนัว พิมพ์ไปเลยค่ะ กินแซบแบบนัวๆ สิมีรูปจุ๋ยกับรูปน้องชายดอก อยู่ในหน้าปกเพจนะ เฮ็ดเพจใหม่ เพจเก่าก็ใช้อยู่ดอกค่ะ เพจเฟซบุ๊กน่ะ แต่ว่าบ่ลงคลิป มันลงบ่ได้ มีแต่บักสะตอนี่ก็คักคือกันนี่เนาะ แจ้ <laughs> นิ้วนี่ก็ได้ กุ้งคั่วเกลือก็แซ่บเด้อค่ะ คั่วใส่เกลือนะ แซ่บคักอันนี้ คัก ใส่เม็ดผักกระถิน ถุงละ 10 บาทได้ตั้งหลาย สีเลิศ มันสิยาวโพด ไปต่อนอกจอเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ